พี่น้องครับจากขอบคุณพระเจ้านะครับที่ แต่ละอาทิตย์ก็เราก็เริ่มต้นทุกครั้งกับพระเจ้าแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยเอเมนพี่น้อง เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เป็นการจะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพรนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงนำพาชีวิตของเราและคริสตจักรของเราสู่การเติบโตขึ้นที่มาจากพระเจ้าและพระองค์ทรงนำพาเราทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าและพระองค์ทรงต้องการให้เราเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีและพระองค์ทรงพร้อมที่จะอวยพรเราเอเมนพี่น้องพระองค์ทรงพร้อมอวยพรเหนือการงานของเราเหนือครอบครัวของเรานะครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สังเกตเห็นในคริสตจักรกาญจนพรของเราก็คือว่าคริสตจักรกาญจนพรของเราเป็นคริสตจักรที่ถือว่าเป็นสถาบันครอบครัวที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า เข้ามานมัสการพระเจ้าเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูกตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเองเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเป็นครอบครัวแล้วแผ่นดินสวรรค์ก็จะอยู่ในครอบครัวของเราเองไหมพี่น้องแผ่นดินสวรรค์ก็อยู่ในบ้านของเราและแผ่นดินสวรรค์นั้นอยู่ใกล้เรามากๆอยู่กับเราและพระองค์ทรงที่จะอวยพรด้วยเหตุนี้เนี่ยพี่น้อง จงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เอเมนพี่น้องจงรักษาความเชื่อการนมัสการพระเจ้าการยืนหยัดในพระพรของพระเจ้านะครับและขอบคุณพระเจ้าอีกมุมหนึ่งก็คือวัยรุ่นของเรา เป็นวัยรุ่นที่เยอะมากๆนะครับเป็นวัยรุ่นที่ กำลังทยอยกันเข้ามาแล้วก็พี่น้องอย่าลืมที่จะประชาสัมพันธ์ดูแลลูก ดูแลหลานของเราเพื่อให้การงานของนิชนนั้นเป็นการงานที่เติบโตขึ้นที่มาจากพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะครับน้องอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รักยิ่งขอมอบช่วงเวลาเช้าในวันนี้ไว้กับพระองค์ในการที่จะเรียนหรือพูดคุยกันการสอนเสริมสร้างซึ่งกันและกันในความเชื่อในพระเจ้ายิ่งขอการทรงนำที่มาจากพระองค์การเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอยู่กับผู้รับใช้ของพระองค์ในการสอนในการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าทุก ถ้อยคำและตลอดทั้งวันนี้ไปกับพระองค์ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน และอยากจะพูดถึงเรื่องของคำคริสเตียนกับคำสาบาน พี่น้องเคยสาบานอะไรบ้างไหม คำสาบานกับคำสัญญามันเหมือนกันหรือแตกต่างกัน คำสัญญาคือเป็นการสัญญาต่อกันและกันว่าจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ถ้าเราเองแต่งงานเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องได้แต่งงานในวิธีของคริสเตียนเรานะครับการแต่งงานนี้จะเป็นหันหน้าเข้าหากันและสัญญาต่อกันและกันว่ามีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุขเราจะอยู่ด้วยกันจะอยู่เคียงคู่กันนะครับเป็นคำสัญญาที่มีให้ต่อกันและกันแล้วก็เป็นคำสัญญาที่ต้องแสดงออกมาถึงการกระทำแต่คำสาบานนั้นมันไม่ได้เป็นคำสัญญา คำสาบานไม่ได้เป็นคำสัญญาต่อกันและกันแต่คำสาบานนั้นหลายครั้งมักจะเป็นคำสาบานว่าถ้าฉันไม่ได้ทำขอให้ฟ้าผ่าตาย มันมีสองมุมมอง อาจารย์เคยเห็นอาจารย์เข้าไปในพี่น้องในเรือนจำเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีการสาบานนะครับต่อว่าต่อไปนี้จะไม่ค้ายาเสพติดจะไม่นู่นไม่นี่ถ้าค้าขอให้ฟ้าผ่าตายขอให้อะไรนู่นนั่นนี่พูดไปหมดเลยนะครับคำสาบานกับคำสัญญานี้จะไม่เหมือนกัน คำสัญญาเป็นการสัญญาถ้าวันนี้พระเจ้าดูแลชีวิตของเราถ้าพระเจ้าทรงรักษาเราให้เรานั้นกับการเยียวยาและหายป่วยที่มาจากพระเจ้าเราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเป็นคำสัญญาแต่ปัญหาหลายคนมักจะลืมคำสัญญา หลายคนมักจะลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้า หลายคนลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ที่เป็นภรรยาหรือผู้เป็นสามีของตัวเองลืมคำสัญญา พี่น้องที่รักคริสเตียนกับคำสาบานเนี่ยคำถามก็คือว่า คริสเตียนกล่าวคำสาบานได้หรือไม่ได้ คริสเตียนกล่าวคำสาบานได้หรือไม่ได้ พี่น้องคิดว่าได้หรือไม่ได้ ท่านใดคิดว่า คริสเตียนเนี่ยกล่าวคำสาบานได้ขอยกมือหน่อย ไม่กล้ายก ท่านใดคิดว่าคริสเตียนกล่าวคำสาบานไม่ได้ขอยกมือหน่อย มีท่านใดเห็นว่าได้ทั้งสองอย่างขอยกมือหน่อย <laughs> คริสเตียนนะครับโอเคอาจารย์จำไม่ดูตรงนี้นะครับคริสเตียนเนี่ยกล่าวคำสาบานได้หรือไม่ได้นั้นมันอยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยคิดยังไง แต่จะมีคำตอบนะครับแต่จะมีคำตอบ นะครับจะมีคำตอบว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าโอ้การสาบานเป็นคำที่ อย่างเช่นมีของหายในโรงเรียน แล้วก็เขาไม่รู้จะจับใครเขาก็เลยเอานักเรียนทั้งหมดมายืนต่อหน้าเสาธงแล้วก็ยกมือขึ้นบอกว่าข้าพเจ้าขอสาบานว่าข้าพเจ้าจะไม่เป็นคนขโมยของสิ่งนี้ไปถ้าเขาจะขโมยนู่นนั่นนี่คนที่สาบานก็เป็นไง คนที่สาบานเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าพูดคำนี้จริงหรือไม่จริง บางคนนะ เป็นคนขโมยจริง คนขโมยจริงแต่ก็สามารถยกมือขึ้นกล่าวคำสาบานโดยหน้าตาเฉยได้ <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับกล่าวคำสาบานโดยหน้าตาเฉยได้และเป็นคำสาบานเขาพูดยังไงฉันก็พูดอย่างนั้นโอ้ทั้งที่ในใจฉันเป็นคนขโมยใจฉันเป็นคนลักมาเพราะว่าถ้าฉันพูดความจริงปุ๊บเนี่ยเรื่องปัญหานั้นจะมาถึงฉันทันทีเรื่องนี้ฉันขอสาบานดีกว่า โดยอ้างฟ้าอ้างดิน ในหนังจีนมักจะกล่าวคำเรื่องของฟ้าเรื่องของดินเข้ามาเป็นพยานเรื่องของ คำสัญญาหรือคำสาบานนะครับ ที่เราพูดถึงว่าคำสาบานเนี่ยเป็นถ้อยคำที่อาจารย์ขอใช้คำนี้ว่าเป็นถ้อยคำที่บางสิ่งบางอย่างกำลังนำตัวเองหลีกเลี่ยงความเป็นจริงหรือหลบหลีกการกระทำที่เรากระทำผิดหรือบางสิ่งบางอย่างว่าการกล่าวคำสาบานนั้นทำให้เราเองกำลังปัดความรับผิดชอบตรงนี้ออกว่าฉันเป็นคนไม่ได้ทำนะฉันไม่ทำสิ่งที่ทั้งที่ตัวเองทำ กลายเป็นคำโกหกคำโตออกมา กลายเป็นคำโตโกหกคำโตออกมาแล้วกล่าวคำสาบานหน้าตาเฉยถ้าทุกคนในโรงเรียนทั้งโรงเรียนบอกว่าฉันไม่ได้ทำอ้าวแล้วใครทำล่ะ ถูกไหมครับ หลายครั้งคนที่ไปต่อหน้าศาลมักจะยกมือขึ้นกล่าวคำสาบานว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ฆ่าคนคนนั้นนะ ถ้าฉันผมทำเนี่ยขอให้ มีชีวิตเป็นไปนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วคำว่าคำเหล่านี้พูดได้ไหม อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นคำที่พูดได้ เพราะกลัวความผิดไง กลัวความผิดนะครับทีนี้มาดูตรงนี้อาจารย์ก็เลยโค้ดเรื่อง นี้ไม่ให้ โอเคพี่น้องอ่านด้วยกันดีไหมครับอ่านด้วยกันจะตัวเล็กหน่อยนะครับพี่น้องอ่านมองเห็นเนาะอ่านด้วยกัน1 2 3อีกประการหนึ่งท่านทั้งหลายได้ยินคำว่า <coughs> ซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าเสียคำสัตย์สาบานคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์ผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าสาบานเลยโดยอ้างถึงสวรรค์ก็อย่าสาบานเพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้าหรือโดยอ้างถึง กรุงเยรูซาเล็มก็อย่าสาบานเพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นพระราชธานีของพระมหากษัตริย์อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนเพราะท่านจะกระทำให้ผมขาวหรือดำไป สักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้จริงก็จงว่าจริงไม่ก็จงว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอคำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว เรื่องที่รักว่าพระเยซูได้สอนเรื่องของคำสาบานนะครับคำสาบกสาบานเนี่ยนะครับว่าอย่าสาบานโดยอ้างฟ้าอ้างดินอ้างนู่นอ้างนี่มาเป็นพยานว่าฉันไม่ได้ทำนู่นทำนี่คำสาบานบางคนก็จริงบางคนก็ไม่จริงเข้าใจใช่ไหมครับบางคนก็ใช่ บางคนก็ไม่ใช่บางครั้งเนี่ยเราเองเป็นผู้ที่ทำความผิดแต่เรากล้าสาบานโดยอ้างฟ้าดินมาเพราะกลัวถูกโทษทัณฑ์ในปัจจุบันนี้ก็เลยกล้าที่จะกล่าวอ้าง พระเยซูคริสต์ทรงสอนเรื่องอะไรเรื่องที่หนึ่งเนี่ยสัญญาคำว่าสัญญาคำสัญญากับคำสาบานจันขออนุญาตใช้คำนี้ไม่เหมือนกันถ้าวันนี้เราสัญญากับพระเจ้าโอ้พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานบ้านให้กับข้าพระองค์ด้วยแล้วข้าพระองค์มีบ้านแล้วข้าพระองค์ก็จะ มีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นอย่าลืมคำสัญญาเอเมนพี่น้องแล้วมีฉบับหนึ่งเนี่ยอีกฉบับหนึ่งบอกว่าท่านคงจะเคยได้ยินคำโบราณสอนไว้ว่าอย่าผิดสัญญา แต่จงตามที่สาบานไว้ต่อพระเจ้าคำนี้เขาว่าสาบานกับสัญญาก็ว่าอย่าผิดสัญญาแต่จงทำตามที่คุณได้สัญญาไว้นะครับอย่าผิดสัญญาพี่น้องบอกคนข้างหน่อยอย่าผิดสัญญา สามีภรรยาอยู่ใกล้ๆกันบอกกันหน่อยอย่าผิดสัญญา <laughs> อย่าผิดสัญญาพี่น้องที่รักมีทุกข์ร่วมสุขทุกข์มีสุขร่วมสุขนะครับดูแลซึ่งกันและกันถ้าวันนี้เราเองสัญญากับพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์พอข้าพระองค์ หายโรคแล้วข้าพระองค์จะมาเชื่อพระเจ้าข้าพระองค์จะเดินตามพระเจ้าข้าพระองค์จะเข้มแข็งพระเจ้ามีคริสเตียนจำนวนมากมายมีคนมากมายลืมคำสัญญาไว้ ไม่ได้กระทำตามพี่น้องที่รัก ไม่ได้กระทำตามคำสัญญาไว้ น้องที่รักนี่คือคำสัญญาสามีภรรยาบางสิ่งบางอย่างที่เลิกลากันบ่อยครั้งเพราะลืมคำสัญญาไม่ได้กระทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันและกันด้วยเหตุนี้วันนี้ถ้าเราสัญญากับพระเจ้าจง ทำตามสัญญาเอเมนพี่น้องจงทำตามสัญญาอย่าผิดสัญญานะครับจง โอ้พระเจ้าข้าถ้าพระองค์ทรงอวยพรให้ออเดอร์การงานเนี้ยเยอะมากๆในปีนี้พระองค์ถวาย10 ลดให้กับพระเจ้าเมื่อเราสัญญาพูดแบบนี้แล้วเราจง ให้กับพระเจ้าคำสัญญากับคำสาบานไม่เหมือนกันนะ คำสัญญาเป็นการที่เหมือนกับจะขออนุญาตใช้คำนี้เป็นการต่อรองกับพระเจ้า พี่น้องเคยต่อรองกับอาจารย์กับลูกชายเนี่ยเราเคยต่อรองลูกชายเคยต่อรองกับอาจารย์ อาจารย์ก็เคยต่อรองกับคณาจารย์ด้วยอาจารย์ก็เคยต่อรองกับคุณพ่อเป็นการต่อรองซึ่งกันและกันถ้าทำคะแนนได้ประมาณนี้พ่อจะให้อะไรเห็นไหมพี่น้องถ้าหนูสอบได้เกรด 3.9 3.9 พ่อจะให้อะไรหนู ถ้าหนูทำสอบคนตรงนี้ผ่านปุ๊บพ่ออะไรจะให้อะไรหนูมีคนหนึ่ง สอบติด หมอปีที่แล้ว แล้วก็คือถามว่าถ้าหนูสอบติดหมอได้จะให้อะไรคุณพ่อเขาว่าจะให้รถยนต์คันหนึ่ง แล้วเขาก็ไปสอบ หมอแล้วปรากฏว่าเขาติดหมอจริงๆนะครับเรียนอยู่ที่มหิดลติดหมอตามสัญญาคุณพ่อก็เลยให้รถเขาหนึ่งคันไปถอยออกมาป้ายแดงเลยสีขาวถอยออกมาป้ายแดงเพราะว่าเป็นคำสัญญาในการที่เราสัญญากับพระเจ้าว่าพระเจ้า ถ้าลูก ได้ออเดอร์ตรงนี้นะแล้วลูกชีวิตของลูกการงานของลูกดีนะถ้าได้ออเดอร์นี้ประมาณ1 ล้านบาทสมมตินะลูกจะถวายให้กับพระเจ้าเลย 100,000 บาท ปรากฏว่าพระเจ้าอวยพรให้ได้เท่าไหร่1 ล้านบาทคำสัญญาตรงนี้แหละเราต้องถวายกับพระเจ้าเท่าไหร่ 100,000 บาทเพราะเราสัญญาไม่ได้สาบานนะครับแต่คำสาบานเป็นคำที่กำลังงมเข็มหาบางสิ่งบางอย่างแล้วสาบาน กำลังงมเข็มบางสิ่งบางอย่างแล้วสาบานว่าผมไม่ได้ทำ หรือว่าผมทำหรือว่าฉันทำ กำลังหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้มาซึ่งผู้ต้องหาที่กระทำความผิดนะครับพี่น้องที่รักแยกกันระหว่างคำสัญญากับคำสาบานพระคัมภีร์บอกว่าพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าอีกประการหนึ่งในตอนเดียวกันนะอีกประการหนึ่งทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าเสียคำสัตย์สาบานคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น พี่น้องที่รักพิธีในการที่เราเข้า พันธสัญญาระหว่างเรากับพระเจ้าปุ๊บเนี่ยนะครับระหว่างเรากับพระเจ้าปุ๊บเนี่ยเราเองต้องรักษาคำสัญญาของเราระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ เราสัญญาว่าตอนที่เราเข้าสู่พิธีบัพติศมาแล้วกัน ข้าพระองค์สัญญาว่าอาจารย์จะถามว่าท่านเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเชื่อเช่นนั้นหรือไม่ คำสัญญาก็คือว่าข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น ท่านยินดีร่วมนมัสการพระเจ้าท่านยินดีเช่นนั้นไหมข้าพเจ้ายินดีเช่นนั้นเป็นคำสัญญาเข้าใจใช่ไหมครับพี่น้องแล้วก็ท่านยินดีจะถวายทรัพย์ที่เป็นส่วนของพระองค์ให้กับพระองค์ท่านยินดีเช่นนั้นไหมข้าพเจ้ายินดีเช่นนั้นท่านยินดีที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับธรรมิกชนในคริสตจักรเดียวกันท่านยินดีกระทำเช่นนั้นไหมเราสัญญาว่าข้าพเจ้ายินดีเช่นนั้นหลังจากนั้นก็จะให้บัพติศมา ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณนั่นคือคำสัญญานะครับที่นี้เมื่อเรามีคำสัญญาเราต้องรักษาคำสัญญาไว้ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนบัพติศมาแล้วเราต้องรักษาคำสัญญาอย่าให้ชีวิตของเราห่างไปจากทางของพระเจ้าเอเมนพี่น้องอย่าให้ชีวิตของเราห่างจากไปจากการนมัสการพระเจ้าจงรักษาสัญญาไว้ให้มั่นพี่น้องบอกคนข้างหน่อยจงรักษาสัญญา ขอบคุณพระเจ้านะครับเรารักษาสัญญาแล้วเราเข้ามาอย่างกระตือรือร้นในพระวิหารของพระเจ้านะครับพี่น้องที่รักยิ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญประการที่สองอย่ากล่าวอ้างถึงสิ่งต่างนั้นคือคำสาบานละ อย่ากล่าวอ้างถึงสิ่งต่างๆการกล่าวอ้างถึงสิ่งต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตพอสมควรนะการกล่าวอ้างมีผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับพระพีบอกว่าฝ่ายเราบอกแก่ทั้งหลายว่าอย่าสาบานเลยโดยกล่าวอ้างถึงสวรรค์ก็อย่าสาบานเพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้คำสาบานเราสมควรไหมที่จะเอาฟ้าสวรรค์ลงมาเกี่ยวข้องกับความผิดของเรา สมควรไหมพี่น้อง คำตอบก็คือไม่สมควรที่จะกล่าวสาบานบางครั้งเราทำผิดนะแล้วเราพยายามที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากความผิด แต่เรากลับเอาฟ้าสวรรค์เอาที่ประทับของพระเจ้ามาอวดอ้างมาบังหน้าว่าฉันไม่ได้ทำผิดนะ เพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้านั่นแสดงว่าการกล่าวคำสาบานเนี่ยเป็นคำกล่าวที่ผ่านมาสองสิ่งที่เราควรทำ อย่ามีพระเจ้าอื่นนอกเหนือจากเราอย่าทำรูปเคารพสำหรับตนประการที่สามเนี่ยอย่าออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร อย่าเอาพระนามของพระเจ้ามากล่าวอ้าง ถ้าฉันไม่ทำเนี่ยฉันเดินออกไปของพระเจ้าส่งฟ้ามาผ่าฉันตายเลย พี่น้องที่รักก็กลายเป็นคำสาบานที่กำลังปกปิดความผิดของตัวเอง แต่บางครั้งบางคนบางท่านก็เป็นไม่ได้ทำจริงๆนะแต่ถูกกล่าวหาเขาก็เลยสาบานถ้าบอกว่าฉันไม่ได้ทำก็คือฉันไม่ได้ทำ นะครับ ลูกสาวอยู่ที่นี่อยู่ที่โรงเรียนของเขาตอนที่มัธยม มีคนทำผิดในสนามกีฬามั้งแล้วก็นั่งบนสแตน ทุกคนยกมือขึ้นสาบาน ยกมือขึ้นสาบาน น้องเมย์ทำไง หนูไม่ยกหนูไม่สาบาน ทำไมล่ะรุ่นพี่ว่าหนูเป็นคริสเตียนหนูจะไม่สาบานโอเคยกเว้นคนหนึ่งเห็นไหมพี่น้องเราเองต้องชัดเจนในเรื่องนี้เอเมนพี่น้องลูกหลานต้องชัดเจนในฐานะที่ไปโรงเรียนต้องชัดเจนเรื่องนี้นะครับไป พ่อมีจะขออนุญาตคำนี้ก็คือว่า ในโรงเรียนเนี่ยเขาจะเว้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับนะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับ เราไปเคารพธงชาติเราไม่ต้องไหว้พระเราไม่ต้องอะไรเราก็ยืนเฉยๆนะครับถ้ามีครูว่าไม่ไหว้พระ ก็บอกว่าเป็นคริสเตียนครับแต่ถ้าเขาไม่ฟังมาบอกอาจารย์ <laughs> อาจารย์เขาไปแน่นะครับแต่ส่วนมากคุณครูก็จะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับแล้วเขาก็จะไม่มาก้าวก่ายมายุ่งในวิถีชีวิตความเชื่อของเรานะครับพี่น้องที่รักการที่เรา สาบานกล่าวฟ้าสวรรค์เนี่ยไม่เหมาะสมเอเมนพี่น้องไม่เหมาะสมหรือพูดถึงเรื่องของแผ่นดินโลกแผ่นดินโลกเนี่ยเอาฟ้ามาเอาโลกมาเอาสิ่งนั้นยืนยันเนี่ยเพราะว่าแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของพระเจ้าหรือบางคนอ้างกรุงเยรูซาเล็ม เอามาอ้างนะครับกรุงเยรูซาเล็มเป็นอาณาเขตหรือเป็นราชฐานของกษัตริย์นะครับที่แสดงถึงกษัตริย์หรือเป็น บางครั้งบางคนบางท่านอ้างเจ้าบ้านเจ้าเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยเอากล่าวมาอ้างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเองการสาบานเนี่ยถ้าเป็นไปได้คริสเตียนไม่ควรที่จะสาบานเห็นไหมพี่น้องเริ่มชัดเจนแล้วนะคริสเตียนสาบานได้หรือไม่ได้ คำตอบก็คือไม่ได้ไม่ควรจะสาบานคริสเตียนสัญญาได้หรือไม่ได้ ได้นะคริสเตียนสัญญาได้นะสัญญาต่อกันและการสัญญาต่อพระเจ้าได้นะครับคริสเตียนไม่ควรสาบานนะครับหรือว่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาอ้างนะครับอย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนคำว่าอ้างถึงศีรษะของตนนั้นหมายความว่ายังไง ท่านจะกระทำให้ผมขาวผมดำสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงดูแลทั้งหลายแม้ว่าผมเส้นหนึ่งพระองค์ทรงนับไว้ทุกเส้นแล้วเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนับเส้นผมของเรามีกี่เส้นกี่เส้นจะล่วงไปสักเส้นหนึ่งจะหายไปสักเส้นหนึ่งไม่ได้เอ๊ะอาจารย์ แล้วที่ผมมันร่วงล่ะ <laughs> มันเกี่ยวข้องกันไหมอาจารย์ที่ผมมันร่วงปกติผมมันร่วงแน่นอนมันจะมีผมใหม่ขึ้นมาแทน แต่เชื่อว่าอย่างนั้น ผมเส้นหนึ่งร่วงก็จะมีผมใหม่ขึ้นมาแทนเอ๊ะทำไมผมอาจารย์ร่วงมาตั้งแต่50 กว่าปีมาถึงปัจจุบันนี้ทำไมมันไม่ล้างสักที ถ้าร่วงไปไม่ผมขึ้นมาแทนนะมันจะอะไรนะร่วงแล้วหายไป50 ปีมาแล้วมันน่าผมจะไม่น่าจะอยู่แล้วนะเพราะมันร่วงหมดแล้วด้วยเหตุนี้ผมหนึ่งเส้นร่วงไปตามธรรมชาติพระเจ้าสร้างเส้นหนึ่งมาแทนนั่นแสดงว่าพระเจ้าทรงนับเส้นผมของท่านไว้แล้วเอเมนพี่น้องพระเจ้าทรงนับเส้นผมของท่านไว้แล้วพระเจ้าทรงดูแลท่านอย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนแม้แต่เส้นผมหรือปลายเล็บพระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญเรื่องของชีวิตของเรามากๆเอเมนพี่น้องด้วยเหตุนี้บอกว่าถ้า ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ ถ้าฉันทำเนี่ยฉันเดินออกไปขอให้ฟ้าผ่าตายเห็นไหมอ้างถึงศีรษะอ้างถึงชีวิตของตนเองแล้วนะฉันไม่ทำจริงๆนะถ้าฉันก้าวออกไปเนี่ยขอให้เป็นไปอย่างนู้นอย่างนี้หลายคนชอบสาบานว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่นี่คือคริสเตียนไม่ควรกล่าวคำสาบาน คริสเตียนไม่เหมาะสมที่จะสาบานแต่สัญญาได้สิ่งที่สามนะครับ สิ่งที่สาม อ่านด้วยกัน1 2 3จงพูดความจริงทุกประการ สิ่งที่สามคือจงพูดความจริงทุกประการจริงก็จงว่าจริงไม่ก็จงว่าไม่คำพูดเพียงนี้ก็พอคำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็จงว่าไม่นั่นแสดงว่าพระเจ้าสอนให้เราเป็นคนที่สัตย์ซื่อเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงจริงก็จงว่าจริงไม่ก็จงว่าไม่ที่เหลือนั้นพี่น้องที่รัก ก็จะ กลายเป็นบอกว่าเป็นคำหลอกลวงไปเลยนะครับถ้าเราบอกว่า เราทำผิดฉันก็ทำผิด อาจารย์ โอ้ช่วงนี้อาจารย์ขับรถชนบ่อยมากเลย มีครั้งหนึ่งอาจารย์ถอยรถชนที่โลตัส เพราะว่าไปซื้อของที่โลตัสแล้วก็ ปุ๊บรีบแล้วก็ถอยชนเขาปุ่ม ปรากฏว่าอาจารย์เสียเงินให้เขาใน 5,000 บาท นะครับถ้าประกันมาตีเป็นประกันที่เรารู้จักกันด้วยนะเขาก็เลยอาจารย์อ่ะตัวเนี้ยทำนี้ 5,000 บาทอาจารย์ก็เลยให้ 5,000 บาท พอตีตรงนี้ปุ๊บนะพี่น้อง เราก็ยอมรับว่าเราทำผิดถูกไหมครับ ยอมรับความผิดเมื่อวานวันก่อนอาจารย์ก็ขับรถ เบนซ์ของอาจารย์เนี่ยขับไปปุ๊บแล้วก็อาจารย์ก็จะเลี้ยวเข้าปุ๊บปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์แซงซ้ายโอ้โหมันชนอาจารย์เลยนะชนโครมกระจกนี่แตกไปเลยแล้วก็ข้างๆเนี่ยถลอกนะครับถลอกแล้วก็เขาก็ล้มไป อาจารย์ว่าแซงซ้ายทำไม แซงซ้ายทำไมอาจารย์ก็บอกว่า เป็นไงบ้างแล้วคุณมาแซงซ้ายทำไมเพราะว่ารถขนาดอาจารย์อุตส่าห์เบียดไม่ให้แซงซ้ายแล้วนะคุณยังแซงซ้ายแล้วคิดว่าจะพ้นปรากฏว่าอาจารย์เลี้ยวตัดหน้าไม่พ้นเลย เพราะอาจารย์มองไม่เห็นละ นะครับเพราะเขารีบเร่งเพื่อจะคิดว่าจะพ้นแล้วก็มีที่โล่งตั้งเยอะแยะเลยนะเขาทำไมไม่แซงขวาไปเพราะมีที่โล่งแล้วอาจารย์จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยอาจารย์ก็เบียดซ้ายแล้วเหลือแค่ซ้ายนิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองเขายังอุตส่าห์แซงมาเพื่อที่จะ ให้พ้นอาจารย์นะครับ ปรากฏว่าอาจารย์ก็บอกว่าทำแบบนี้แซงซ้ายเนี่ยผิด นะครับแซงซ้ายไม่ถูกแต่อาจารย์ก็ไม่ได้เอาเรื่องนะครับอาจารย์ไม่ได้เรื่องเขาก็โอเคคุณไม่เจ็บก็โอเค คุณไม่เจ็บก็ดีแล้วอาจารย์บอกไปซะ ไม่เจ็บก็ดีแล้วไปซะ เขาก็กลัวสั่นๆแล้วเขาก็พูดอะไรไม่ออกไม่ผมไม่เป็นไรครับผมเจ็บนิดหน่อยโอเคคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วแล้วอาจารย์ก็บอกไปซะ ไปเถอะ แล้วก็ที่เหลือเราที่เหลือเป็นของเราเองทีนี้ เพราะบอกให้เขาไปเถอะก็คือที่เหลือเป็นของเราแต่อาจารย์เชื่อว่าพระเจ้าก็จะดูแล คนของพระองค์เอเมนพี่น้องอาจารย์เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร เราเองอ่ะจริงก็พูดจงพูดว่าจริง ไม่ก็จงพูดว่าไม่การดำเนินชีวิตของเราหลายครั้งเนี่ยเราจงดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงที่เรากระทำอยู่เอเมนพี่น้องสิ่งที่เราดำเนินคือสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรากระทำคือสิ่งที่เรากำลังพูดออกมาสิ่งที่เราดำเนินชีวิตคือเป็นหนังสือรับรองชีวิตของเราแล้วเราพูดออกมาอย่างชัดเจนว่าเราเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าจริงก็จงว่าจริงไม่ก็จงว่าไม่วันนี้เราอ่อนแอนะเราก็บอกว่าตัวเองอ่อนแอเพื่อจะรับการเยียวยาการดูแลที่มาจากพระเจ้าเอเมนพี่น้องถ้าวันนี้เราผิดเราก็ยอมรับว่าเราผิดแล้วขอการอภัยที่มาจากพระเจ้าการดำเนินชีวิตตามความจริงนะพี่น้อง มันเป็นความสัตย์ซื่อที่เราดำเนินไปได้ตลอดชีวิตของเราเอเมนพี่น้องแต่ถ้าเราโกหกล่ะ แต่ถ้าเราโกหกเนี่ย วันนี้โกหกโกหกไปโกหกมาลืมคำโกหกของตัวเองพี่น้องที่รักลืมคำโกหกโกหกเองเฮ้ยนี้เนี่ย คำนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการสาบานด้วย ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องบอกว่าเราทำผิดแต่ถ้าเราไม่ทำผิดเราก็บอกว่า ฉันไม่ได้ทำ ถ้าเขาบอกว่าสาบานฉันก็ไม่สาบานด้วยเพราะฉันไม่ได้ทำ แต่ถ้าเราทำผิดเราก็ยอมรับไม่ต้องให้เขาสาบานก็ได้เราบอกว่าเราทำผิดขอโทษนะมีอะไรให้เราชดใช้เราก็ทำพี่น้องในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับเราก็ขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าแล้วก็พูดตามความเป็นจริงสรุปคริสเตียนคำถามตรงนี้นะครับเพื่อเราจะ กลับมาตรงนี้ได้ว่าคริสเตียนกล่าวคำสาบานได้หรือไม่ได้ คริสเตียนกล่าวคำสาบานได้หรือไม่ได้ พี่น้องบอกคนข้างหน่อยไม่ได้ เอเมนพี่น้องด้วยเหตุนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทั้งหลายว่าคริสเตียนเราไม่ควรที่จะ สาบานนะครับน้อยนี่ก็เป็นวิถี ชีวิตของคริสเตียนแบบพื้นๆนะครับแต่จงดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงใช่ก็จงว่าใช่ไม่ก็จงว่าไม่คริสตจักรของเราสร้างตัวแบบ G12 อาจารย์ไป เอาแนวคิดของ G12 เข้ามาสร้างตัวในคริสตจักรของเรา อาจารย์ก็บอกว่าเราสร้างตัวตามโมเดล G12 ให้เกียรติ ที่เราเอาเขามา ถึงแม้เราจะอยู่ในสภาคริสตจักรแล้วเราก็บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้เหมือนเขาทั้งหมดแต่เราก็ให้เกียรติว่าเราสร้างโมเดลตามความคิดของ G12 ด้วยเหตุนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาไม่ผิดนะครับตรงไปตรงมาขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเอเมนพี่น้องขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าได้ฐานด้วยกันนะครับเนาะพระเจ้าที่รักยิ่งขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพรเหนือเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงจริงก็จงว่าจริงใช่ก็จงว่าใช่ หรือไม่ใช่ก็คือบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าข้าเพื่อเราจะมีชีวิตที่ยืนยาวและถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้าและขอบคุณที่พระองค์ทรงสอนให้เราทั้งหลายได้รู้จักคำว่าคำสัญญาและคำสาบานเราสัญญากับพระเจ้าเราก็จะยึดมั่นในคำสัญญาและก็กระทำตามสิ่งที่เราสัญญาแต่เราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่เหมาะสมที่จะกล่าวคำสาบานพระเจ้าข้าขอพระทรงโปรดอวยพรเนี่ยพี่น้องของข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อกับพระเจ้าอย่างแท้จริงและรับการอวยพรที่มาจากพระองค์อธิษฐานมอบสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนั้นมอบพี่น้องของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์กราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน